เปิดภาพอดีตพระเอก หรั่งรัฐธรรมนูญกับลูกสาว น้องออมพลอยสวยน่ารักมาก หรั่ง รัฐธรรมนูญศรีฤกษ์เปิดภาพล่าสุด เป็นคุณพ่อลูกหนึ่งน้องออมพลอยโตเป็นสาวแล้วแถมสวยน่ารักมาก อดีตพระเอกสุดหล่อแห่งวิกเจ็ดสีหรั่ง รัฐธรรมนูญศรีฤกษ์หากย้อนไปเมื่อปี 2539 ชื่อของเขาแจ้งเกิดในบทบาทของสารวัตรตำรวจปราบปรามยาเสพติดสุดเซ่อผมยาวในเรื่อง 111 ตอง 1ซึ่งหลังจากที่ละคร on air แล้วทำให้แฟนละครต่างกรี๊ดพระเอกมาดเท่คนนี้เป็นอย่างมาก จากนั้นหรั่งรัฐธรรมนูญมีผลงานละครออกมาอย่างต่อเนื่องอาทิ เบญจรงค์5 สี การะเกด เงินเงินเงิน นายฮ้อยทมิฬเป็นต้น แต่จากนั้นหรั่งรัฐธรรมนูญค่อยๆหายไปหน้าจอผ่านไปเป็นระยะเวลากว่า 6 ปีกลับมาอีกเขารับเล่นละครเรื่องปู่โสมเฝ้าทรัพย์ และหลังจากนั้นชื่อของเขาก็ค่อยๆหายไปจากวงการบันเทิงผันตัวเองไปทำธุรกิจส่วนตัว และดูแลครอบครัวที่อบอุ่นดูแลลูกสาวคนเดียวคือน้องออมพลอย ซึ่งหลังจากนั้นหรั่งรัฐธรรมนูญ return รับงานละครอีกครั้งปีละ เรื่องสองเรื่องกระทั่งเรื่องล่าสุดในปี 2568 คือพ่อตาปืนโตตอนสาวกำนันพันดุรับเชิญสร้างสีสัน จากภาพล่าสุดของหรั่งรัฐธรรมนูญปัจจุบันเปิดร้านขายเสื้อผ้าแฮปปี้สโตร์ ตลาดปัฐวิกรณ์นวมินทร์ 72 ด้านชีวิตครอบครัวเป็นคุณพ่อลูกหนึ่งของลูกสาวน้องออมพลอยปัจจุบันอายุ 19 ปีแล้วสวยน่ารักมากออร่าเข้าวงการเป็นนางเอกได้เลยทีเดียว